สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
ข่าวแรกนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ Manchester City อย่างเป็นทางการเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ Manchester City จับมือกับทางด้าน DAZN นะครับในการเปิดตัวคอนเทนต์สุดพิเศษให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าโดยเฉพาะพื้นที่ใหม่นี้ที่จะนำเสนอคอนเทนต์สุด Exclusive มากมายเช่นเบื้องหลังของสโมสรบทสัมภาษณ์รวมถึงการแถลงข่าวพอดแคสต์และฟีเจอร์พิเศษอีกเพียบเลยนะครับนอกจากนี้แฟนบอลยังเข้าถึงในฟังก์ชันของ Interactive ต่างๆเช่นเกมสินค้าที่ระลึกสำหรับแฟนคลับตั๋วเข้าชมการแข่งขันและอะไรอีกอื่นอีกมากมายนะครับถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญในการเสริมประสบการณ์แบบครบวงจรให้กับแฟนแมนซิตี้ทั่วโลกผ่านระบบดิจิตอลนะครับซึ่ง DAZN นะครับก็สามารถชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ DAZN นะครับหรือไม่ก็เป็นทางด้าน YouTube นะครับช่อง YouTube ของ DAZN นะครับจะได้ดูการฝึกซ้อมแล้วก็บทสัมภาษณ์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับก็ต้องไปรอติดตามกันว่ามีอะไรพิเศษบ้างในการจับมือกับ DAZN ในครั้งนี้ มาดูข่าวที่สองกันต่อ แบร์โดปลุกเร้าแข้งเรือใบลืมซีซั่นเก่าลุยกันซีซั่นใหม่สำหรับแบร์โดซิลวานะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมป้ายแดงของแมนซิตี้เนี่ยเขาได้ยอมรับถึงฤดูกาลก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการต้องขอโทษแฟนบอลนะครับพร้อมชี้ว่านี่คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ของเหล่าบรรดาแข้งเรือใบสีฟ้าให้ประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้นะครับเขาได้กล่าวว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังไว้เลยทั้งนักเตะและแฟนบอลต่างก็รู้สึกแบบเดียวกันแต่ว่าในฤดูกาลใหม่นี้คือโอกาสที่จะเปิดหน้าใหม่และเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง พวกเราเนี่ยมีสมาธิเต็มที่กับการพัฒนาตัวเองและกลับมาท้าชิงถ้วยร่วมกันอีกครั้งซึ่งนั่นก็คือ ดี เอ็น เอ ของสโมสรแห่งนี้และทีมของเรานอกจากนี้นะครับทางด้านแบร์โดซิลวานะครับก็ไม่ลืมที่จะกล่าวถึงแฟนบอลที่อยู่เคียงข้างทีมเสมอว่าถึงแฟนบอลของเราที่มีความสำคัญกับทุกๆสิ่งที่เราทำทุกเกมที่เราลงสนามอารมณ์ความรู้สึกพวกเขาก็สามารถสัมผัสได้เหมือนกันเรามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมร่วมกันมาหลายฤดูกาลและแบ่งปันช่วงเวลาที่น่าทึ่งเหล่านั้นร่วมกันเราอยากมีช่วงเวลาแบบนั้นอีกเมื่อฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้น นี่นะครับกัปตันทีมของเราอย่างแบร์โดซิวาก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ไม่เป็นตามที่แฟนเรือใบสีฟ้ารวมถึงทีม Manchester City แล้วก็แข้งทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจไว้แต่ว่าไม่เป็นไรฤดูกาลที่แล้วมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงหรือฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ย ก็เริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดี เอ็น เอ ของ แมนซิตี้ คือ เราต้องพัฒนาเดินไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จคว้าถ้วยมาให้ได้ทุกๆซีซั่นนะครับ นี่นะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะกล่าวถึงแฟนบอลนะครับ กล่าวในเชิงขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ได้ทำร่วมกันมานะครับความผิดหวังในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับให้มันผ่านไปและเรามาเริ่มกันในฤดูกาลใหม่ ที่จะถึงนี้นะครับก็นี่แหละครับคือบทความของแบร์นาร์โด ซิลวา มาดูอีกหนึ่งข่าวนะครับเลวี่ประธานไก่ชี้ หนึ่งร้อยสิบห้าคดีเรือควรเร่งตัดสินให้ไวที่สุดแดเนียลเลวี่ประธานของสเปอร์นะครับแสดงถึงความเห็นประเด็นหนึ่งร้อยสิบห้าข้อหาของแมนซิตี้ว่าเรื่องนี้นะครับควรที่จะจบตัดสินหาบทสรุปให้ได้เร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเขาได้กล่าวอย่างนี้ว่า คดีหนึ่งร้อยสิบห้าข้อหาของแมนซิตี้น่ะผมคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะแต่ว่าสิ่งที่พูดคือสโมสรในพรีเมียร์ลีกโดยตรงแต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันยืดเยื้อมานานแล้วจริงๆเพื่อผลประโยชน์ของวงการฟุตบอลเนี่ยเรื่องนี้ควรที่จะถูกตัดสินสักทีไม่ว่าจะออกมาในหน้าไหนก็ตามมันน่าเสียดายที่ไม่สามารถจัดการภายในกันได้และต้องไปพึ่งพากฎหมายแน่นอนว่าพวกทนายเนี่ยก็ได้เงินมหาศาลจากเรื่องนี้ นี่นะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าคดีที่ทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับกล่าวหาต่อ Manchester City นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคดีนะครับก็ยังดูยืดเยื้อนะครับด้วยหลักฐานด้วยการต่อสู้กันในชั้นศาลข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งแมนซิตี้มีเห็นเป็นประจักษ์นะครับก็ทำให้คดีนี้นะครับมันก็เลยดูยืดเยื้อนะครับแล้วก็มันก็จะมีอะไรอีกหลายๆอย่างเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอีกหลายอย่างที่ทำให้คดีนี้นะครับยังไม่คืบหน้าแต่ว่าแอดมินมั่นใจว่าแมนซิตี้ของเราเนี่ยเข้าตามตอกออกตามประตูทุกอย่างยังไงก็ชนะนะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ